พบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ วันนี้มาดูน้องอรทัยของเราวาดภาพ ส่งให้กับพี่ FC ที่สุรินทร์เรานะคะ วันนี้ ภาพนี้ก็เป็นออเดอร์เข้า ก่อนน้องอรทัยจะไปงานที่ชลบุรีนะคะ กลับมาก็เลยให้น้องวาด ให้กับพี่ FC ที่สุรินทร์เรานี่เองนะคะ พอดีว่าพี่ FC ต้องการภาพวิว เป็นภาพวิวนะคะ พี่ FC ท่านนี้ ชอบภาพวาดของน้องอรทัยมากนะคะ ตอนนี้น้องอรทัยของเราก็เริ่มลงมือทำแล้วนะคะ นี่ค่ะ นานๆได้ทำวาดภาพอย่างนี้ก็ สมาธิของน้องก็ดีนะคะ ก็ยังจำ การวาด ของน้องได้อยู่นะคะ แล้วเย็นนี้ทางพี่ FC สุรินทร์ก็จะมารับภาพ วาดของน้องอรทัยนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ดูเหมือนว่าฝนจะมาอีกแล้วค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว ดูค่ะ วัวจะกลับบ้านแล้วนี่ ยืนว่าด้วยธรรมชาติมากเลย <laughs> เดี๋ยววาดเสร็จเดี๋ยวได้กินกล้วยมีรางวัลให้ด้วยนะคะ เร็วค่ะ ตอนนี้น้องอรทัยใส่ภาพภูเขาแล้วนะคะ ส่วนภาพท้องฟ้าพื้นท้องฟ้าก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปภูเขานะคะ อยู่ใต้ท้องฟ้าอย่างสวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ใช้สมาธิอยู่ค่ะ ตอนนี้ <laughs> ลมมาแล้วค่ะ วาดทันไหม เดี๋ยวฝนก็มาแล้วนี่สมาธิของน้องดีมากเลยนะคะ สำหรับน้องไทยของเรานี้จะเป็นนักวาดภาพตั้งแต่3 ขวบนะคะ น้องชอบในด้านนี้มากเลยนะคะ สำหรับน้องไทยของเรา ชอบในด้านงานศิลปะนะคะ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างภูเขาแล้วนะคะ การวาดภาพของน้องอรทัย เป็นงานที่น้องชอบในจิตใจเลยนะคะ น้องเขาจะทำได้ทุกภาพทุกแบบเลยนะคะ ภาพที่วาดออกมานี้ก็ เป็นภาพที่ตามที่พี่ FC ได้สั่งน้องนะคะ พี่ FC ท่านใดที่ ต้องการภาพไหนพี่ FC ก็จะได้สั่งน้องเข้ามาแล้วมีแบบให้น้องส่งแบบมาให้น้องดู น้องก็จะฝึกฝน พอได้ คล้ายกับแบบที่พี่ FC ได้ส่งภาพมาให้ดูน้องก็ จะเริ่มลงมือจริง วาดจริงให้กับพี่ FC นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ FC ท่านใดสนใจ ภาพวาดของน้องอรทัยของเราก็ เข้ามาติดต่อทาง ID Line ทางครอบครัวเราได้นะคะ หรือว่าจะ โทรมา สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ถ้าพี่ FC ท่านใดสนใจ น้องก็จะวาดใส่ผ้าแคนวาสหรือผ้าดิบของเรานะคะ หรือจะเป็นเสื้อ และกระเป๋าผ้านะคะ น้องเขาก็จะวาดใส่ได้หมดนะคะ ก็มีหลายภาพหลายแบบนะคะที่น้อง อรทัยได้เคยวาด ส่งให้กับพี่ FC หลายท่านมาแล้วนะคะ ส่วนภาพวิวนี้น้องก็วาดให้กับพี่ FC หลายภาพเหมือนกันนะคะ หลายท่านเหมือนกันนะคะที่ได้ สั่ง ให้น้องวาดภาพวิวให้นะคะ ผ้าแคนวาสนี้จะนำไปอัดกรอบได้ สวยงามมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้สมาธิเยี่ยมมาก ภาพนี้ก็ใช้การวาดก็หลายนาทีมาก พอสมควรนะคะ เสร็จหรือยังภูเขา ภูเขาก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลงมือตีพื้นหญ้านะคะ พื้นหญ้าน้องจะใช้สีเป็นสีเขียวนะคะ ตีพื้นหญ้า
เริ่มเข้าใกล้
<laughs> นี่นะคะ ภูเขาแล้วก็ล้อมรอบด้วยพื้นหญ้านะคะ หนูจะอึเลยลูก ไม่ใช่จะอึบอล
ถอยถอย
ดูค่ะ <laughs> ปลดปล่อยออกก่อนนะคะ <laughs> สมาธิ ปลดปล่อยสมาธิออกก่อน
เรื่องไป
ค่ะสำหรับตอนนี้น้องอรทัยของเราก็
ฮะ
จะลงมือวาดต้นไม้แล้วนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังใส่ก้านต้นไม้นะคะ
คนเอา ไป เอา ไป
นี่ค่ะ
ไป คน ไป ไป
ใส่ก้านแล้วนะคะ อาจจะเป็นรูปต้นไม้แล้วค่ะ
ฮะ ฮะ
ก้านเสร็จแล้วนะคะ
ฮะ
ต่อไปน้องอรทัยของเราก็จะ
ดี เอา
ใส่ใบ ต้นไม้นะคะ
เอาเนี่ยไป
เสียงตีใบต้นไม้นะคะ
ฮะเอาไปเนี่ย แย่แล้ว เอาไป ไป
<laughs> ก็จะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับภาพนี้ค่ะ
เอา ฮะ ดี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 เอา ดี เอา ดีดีไปดี ฮะเอา ไป ครับอ้าว อ้าวเนี่ยถอย นี่ ดี
ใกล้เสร็จยัง
ดีเลย อ้าวไป
นะคะการวาดภาพวิวของน้องอรทัยของเราในวันนี้ กับบรรยากาศธรรมชาติ ที่เป็นจริงก็ ความสวยก็เท่ากันเลยนะคะ
แล้ว
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะคะ สำหรับภาพวิวของน้องอรทัยของเรานะคะ สำหรับภาพนี้น้องไทยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นภาพวิว
ลงบน ลงบน
นะคะ นี่นะคะก็ท่านใดพี่ FC แม่ FC ท่านใดที่สนใจภาพวาดของน้องอรทัยของเราก็ติดต่อเข้ามาทาง ID Line ได้นะคะ
แตะมาแตะมาคิดมาคิด
ก็มีใส่ผ้าแคนวาสแล้วก็กระเป๋าผ้าแล้วก็เสื้อนะคะ
คิดมา เอา
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากครอบครัวเรา อีกด้วยนะคะก็เป็นหมวก ใบสวยๆที่น้องอรทัยใส่ลงคลิปก็ นานคลิปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ FC นะคะที่ได้เข้ามาอุดหนุนภาพวาดของน้องอรทัยของเรานะคะ วันนี้คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับน้องอรทัยได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย
Subscribe ให้กับน้องไทยกันเยอะด้วยนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะและขอบคุณค่ะ
บายบุญบ๊ายบาย